ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาดูเวฟ 110i นะครับ ไฟหน้า LED แล้วก็เวฟ 125i นะครับ ไฟหน้า LED เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปทั้งคู่นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงตัด จัดตามคอมเมนต์แล้วกันนะเพราะว่า หลายคอมเมนต์อยากดูอยากเห็นนะครับ ว่าราคาอยู่เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็จะคุยเรื่องราคาด้วยนะครับ ตารางการผ่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ก็ดูขนาดของตัวรถแล้วกันเนาะแล้วก็สีนะครับ ตัวนี้เลือกเป็นสีน้ำเงินทั้งคู่นะครับ แต่ว่าคนละน้ำเงินนะครับ ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกน้ำเงินออกฟ้าๆนะครับ แล้วก็อันนี้น้ำเงินเทานะครับ น้ำเงินเทานะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปทั้งคู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับว่า ขนาดตัวรถนะครับ ใหญ่ขนาดไหนนะครับ ใหญ่เกินกันเยอะไหมนะครับ แล้วก็ ระบบไฟเนาะทุกอย่างนะครับ ก็ใครอยากดูรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จัดตามคอมเมนต์นะครับ รอรถใหม่เข้ามาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่งเปิดตัวหลายๆรุ่นนะครับ ก็จะมีเห็นเปิดตัวช่วงนี้ก็จะมี CRF นะครับ 300 นะครับ แล้วก็ Scoopy i นะครับ เดี๋ยวรอรถใหม่นะครับ ถ้ามาก็จะจัดให้ตามคำขอนะครับด่วนๆเลยครับ ก็ช่วงนี้จัดตามคอมเมนต์ก่อนแล้วกันเนาะ ก็จะพาเดินดูก่อนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับว่า ตัวรถแล้วก็สีนะครับ ก็ LED นะครับไฟหน้าเป็น LED ทั้งคู่นะครับ แต่หลอดไฟเลี้ยวนะครับ ผมสังเกตดูนะครับ หลอดไฟเลี้ยว ของ 110i นะครับ กับ 125 ยังเป็นหลอดมีไส้ทั้งคู่นะครับ ตัวไฟเลี้ยวเนาะ แต่ไฟหน้า LED นะครับ เนี่ยด้านหน้านะครับ สีน้ำเงินทั้งคู่นะครับ แต่ว่าคนละสีเขาเรียก คนละอย่างนะครับ มันออกฟ้าๆนะครับ สี 125 เนาะ เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ เหมือนกันนะครับ ขอบ 17 นะครับ เบอร์ยางเท่ากันเลยครับ 70/90 ขอบ 17 นะครับล้อหน้านะครับ ตัว 110i นะครับ เป็น V Rubber นะครับ ส่วน 125 นะครับ เป็น IRC นะครับ ก็แม็กลายเดียวกันนะครับ แม็กลายเดียวกันเลยนะครับ นี่จานดิสก็ขนาดเท่ากันนะครับ เผื่อใครสนใจอยากเอาไปใส่ก็สามารถใส่ได้นะครับ เนี่ยปั๊มเบรกน่าจะเป็นสีทองกับสีเงินนะครับคนละสีนะครับปั๊มเบรกนะครับ แต่ใช้ด้วยกันได้นะครับ ใช้ด้วยกันได้ ไล่มาด้านหลังนะครับ นะครับสีก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นน้ำเงินเทานะครับ110นะครับจะตัดด้วยเทาตรงกลางนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ โช้คหลังเป็นสีดำนะครับ110i นะครับ นี่ ส่วนตัว25ไปจะเป็นสีออกชุบโครเมียมนะครับ ถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหมผมว่าน่าจะได้นะครับขนาดความยาวน่าจะใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็จะพาเดินดูช้าๆนะครับเผื่อ ใครกำลังตัดสินใจอยู่เนาะ ส่วนใครอยากดูรุ่นไหนก็คอมเมนต์มานะครับ ก็ถ้ามีเวลาก็จะจัดให้นะครับ นี่นะครับบางโซ่นะครับบางโซ่ตัว110i นะครับจะเป็นสีดำนะครับส่วน125จะเป็นสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์ ขนาดยางล้อหลังก็จะเป็นเบอร์80ครับ90นะครับคอ17นะครับเป็น125จะเป็น IRC นะครับ ส่วน110i จะเป็น V Rubber นะครับ ส่วนไฟท้ายจะเป็นหลอดมีไส้ทั้งคู่นะครับ ใช้หลอดมีไส้ทั้งคู่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้วยนะครับไฟเลี้ยวเลย เหมือนกันนะครับก็เป็นมีไส้เหมือนกันนะครับ ยังไม่ใช่ LED นะครับ ก็ขนาดความใหญ่ก็จะเป็น125ใหญ่กว่าแน่นอนนะครับไม่ต้องสืบนะครับไม่ต้องสืบ เพราะว่า ใต้เบาะนะครับ มันจะเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับส่วนเวฟ110นะครับ จะไม่สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้นะครับ เก็บได้แต่สิ่งของเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็ขนาดถังนะครับ ตัว125จะใหญ่กว่านะครับ แต่อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับจะต่างกันมากเลยนะครับตัว 110i จะเป็น 58.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับส่วน เวฟ125จะเป็น 71.4 นะครับ 71.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับโอ้ประหยัดเยอะมากนะครับ ก็ คนที่ขับแก๊ปเนาะขับ ส่งของผมว่า125นะครับน่าจะ ประหยัดมากนะครับน่าจะใช้งานได้ดีนะครับเวลาส่งของอะไรพวกนี้ครับ นี่ครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะประมาณนี้นะครับยังไม่ใช่เป็นดิจิตอลนะครับ ยังใช้แบบมีสายอยู่นะครับ ก็ใครรอดิจิตอลนะครับก็รอต่อไปนะครับผม นี่ครับ110i ตัดด้วยแดงนะครับเบาะแดงนะครับ125นะครับ เราเห็นพวกคนบ่นเยอะเหมือนกันนะครับเบาะสีแดงนะครับ ก็ร้านทรงเกษตรยนต์นะครับก็สามารถเปลี่ยนเบาะให้ได้นะครับเผื่อใครสนใจเนาะ ก็ อยากได้สีไหนนะครับสีดำสีอะไรเงี้ยลองเข้ามาดูได้นะครับเขาเปลี่ยนเบาะให้เราได้นะครับ สามารถเปลี่ยนเบาะได้นะครับ แล้วก็จุดไหนที่เราไม่ ชอบสีอะไรพวกนี้ครับลองคุยนะครับ ถ้าเขาสามารถเปลี่ยนไม่แพงมากเขาจะเปลี่ยนให้เรานะครับแต่ถ้าแพงมากเราจะต้อง เสียเงินเองเนาะนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ลองมาคุยดูได้นะครับมีทุกเงื่อนไขนะครับมีทุกเงื่อนไข เนี่ยครับคันในสวยครับ ก็ลองตัดสินใจเอานะครับเนาะ เนี่ยก็เดี๋ยวมาคุยเรื่องราคาด้วยนะครับ ราคาแตกต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ สักครู่สักครู่นะเดี๋ยวผมขอตั้งป้ายราคาก่อนเนาะจะได้เห็นชัดๆ นี่นะครับราคา ก็ตัวท็อป225นะครับจะมีทั้งหมด4สีนะครับ มีสีเทาสีน้ำเงินนะครับสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ ก็ 57,000 บาทนะครับ นี่ครับตารางการผ่อนนะ ก็ ด้านบนนี้จะเป็นดาวผ่านร้านนะครับ ร้านทรงเกษตรยนต์นะครับภาษาไทยนะครับแล้วก็ Honda ภาษาอังกฤษนะครับลอง search หาดูใน Facebook นะครับมีอยู่นะครับ สาขาไหนก็ลองโทรไปถามได้นะครับมีเยอะเหมือนกันนะครับมีหลายสาขาอยู่นะครับ ก็ไฟแนนซ์ก็ส่ง 2,965 บาทนะครับใช้เงิน9 บาทนะครับ นี่ครับเบอร์โทร081นะครับ977 9592นะครับ ส่วนเวฟ 110i นะครับก็จะมีอยู่ตัวท็อปนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ3สีนะครับมีสีน้ำเงินนะครับสีขาว แดงนะครับแล้วก็ดำแดงนะครับ มีทั้งหมด3สีนะครับราคาต่างกัน ครับเวฟ 125นะครับอยู่ 10,000 บาทนะครับตอนนี้อยู่ 47,000 บาทครับ ก็ ใช้เงินออกรถประมาณ 8,000 บาทเนาะ ผ่อน 1,710 บาทนะครับ 1,710 บาทนะครับ ก็ถ้าไฟแนนซ์ก็ 2,600 นะครับ36 งวดใช้เงิน9 บาทนะครับก็นี่เบอร์โทรเราลองโทรมาถามดูนะครับ081นะครับ977 9592นะร้านทรงเกษตรยนต์ฮอนด้าแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย ก็ใครสนใจรุ่นไหนนะครับก็ลอง โทรเข้าไปสอบถามได้นะครับว่าเงื่อนไขแบบนี้ออกรถได้ไหมนะครับ ใช้เงินประมาณนี้ออกรถได้ไหมนะครับลองโทรสอบถามได้นะครับทุกอย่างนะครับ หรือว่าใครอยากดูรุ่นไหนนะครับลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ส่วนยามาฮ่านะครับผมส่วนมากผมจะไปวัน อาทิตย์เนาะวันอาทิตย์นะครับ ก็ใครชอบ FC ยามาฮ่านะครับก็รอติดตามวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยว ผมอาจจะมีไลฟ์สดนะครับหรือว่าใครอยากรุ่นไหนนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับยามาฮ่านะครับ ก็ส่วนมากจะไป ทุกอาทิตย์นะครับแต่ว่าไม่ค่อยบางทีไปแล้วก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า ฝนตกบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ครับ ก็จะพาทำให้ดูนะครับ ทุกรุ่นแล้วกันเนาะ เผื่อใครกำลังตัดสินใจซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับว่าจะเอาคันไหนนะครับ เดินดูรอบๆก่อนนะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ เครื่องยนต์มันแตกต่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เครื่องยนต์ 110 ซีซีกับ 125 นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ก็ไม่เท่ากันแล้วนะครับ นี่ใครชอบคันไหนก็ตัดสินใจเอานะครับ ตรงนี้ก็ คอมเมนต์มานะครับ จะได้แบบ จัดให้ดูนะครับ เพราะว่ารถใหม่ยังไม่มีนะครับ ก็จะมีแต่รถรุ่นที่เคยถ่ายไปแล้วเนาะ อาจจะซ้ำบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ผมจะดูตามคอมเมนต์ซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าใครชอบคลิป นี้นะครับ หรือว่าคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ